พิมพ์วุ้นฟองดองคืออะไร เชื่อเลยนะคะว่าหลายคนที่อยู่ในวงการวุ้นหรือเพิ่งเริ่มทำวุ้นเนี่ยต้องรู้จักพิมพ์วุ้นฟองดองแน่นอนนะ แต่สำหรับใครนะที่ยังไม่เคยทำวุ้นมาก่อนนะคะ อาจจะสงสัยว่าครูคะพิมพ์วุ้นฟองดองคืออะไรนะ วันนี้ครูก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของพิมพ์วุ้นฟองดองนะ พิมพ์วุ้นฟองดองเราจะเห็นว่ามันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง และรายละเอียดของข้างในของมันเนี่ยค่อนข้างสวยและค่อนข้างชัดนะคะ ดังนั้นพิมพ์วุ้นพวกนี้นะ เราจะใช้ทำในงานขึ้นงานเค้กต่างๆ ที่เราเห็นเป็นพิมพ์ดอกไม้สวยๆ พิมพ์เลียนแบบอาหาร พิมพ์กุ้ง พิมพ์หอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ หรือพิมพ์รูปสัตว์น่ารักน่ารักนั่นเองนะ การที่พิมพ์วุ้นฟองดองเนี่ยมันอยู่ลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะให้รูปทรงเป็นรูปสามมิติก็คือเห็นทั้งส่วนกว้างส่วนยาวแล้วก็ส่วนลึกเข้าไปนะคะ ก็จะให้เป็นมุมมองที่สวยนั่นเอง ข้อดีของพิมพ์วุ้นฟองดองมีเยอะมากเลยนะ นอกจากนี้นะคะ เป็นพิมพ์ที่ทนความร้อนนะ นักเรียนเอาไปต้มทำความสะอาดได้เลยนะคะ พิมพ์ไม่เสียหายแน่นอนค่ะ แล้วอายุค่อนข้างยาวนะ อย่างพิมพ์บางตัวที่ครูมีตอนนี้เนี่ย ก็สามปีเนี่ยก็อยู่กับครูมาตั้งแต่ครูเริ่มทำวุ้นเลย แล้วข้อเสียของมันมีอะไรบ้างคะครู ข้อเสียของมันนะ อันดับแรกสุดเลยแพงนะ ราคาค่อนข้างแพงนะ มีนักเรียนถามว่าเริ่มทำวุ้นกับครูลงทุนเยอะไหมนะ ลงทุนในส่วนอุปกรณ์นะไม่เยอะ แต่ลงทุนกับพิมพ์เนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างพิมพ์แบบนี้นะคะ ที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ย อันหนึ่งนะ ขนาดเล็กเนี่ยก็ประมาณ หกสิบ นะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะคะ อย่างกุ้งเผาอันใหญ่อันนี้นะคะ ก็เกือบ สองร้อย บาทเลยนะคะ สำหรับการลงทุนพิมพ์ที่จะขึ้นงานเค้กนะ แต่ครูก็มองว่าการลงทุนสูงก็จริงนะ แต่มูลค่าที่ได้กลับมาเนี่ยก็สูงเหมือนกัน เพราะงานเค้กปอเนี่ยค่อนข้างจะขายได้ราคาเลยนะคะ ถ้าเราสามารถรับออเดอร์ได้ ข้อสองนะคะเสียของมันคือมันขึ้นราได้ง่าย ด้วยความที่พิมพ์มันมีความละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ จากข้างในมีโอกาสที่เราล้างไม่สะอาด มีเศษวุ้นติดอยู่ข้างในทำให้เกิดเชื้อราได้นะ แล้วก็พิมพ์มีความลึกอย่างเงี้ยนะคะ ความชื้นมันจะระบายระเหยได้น้อย ดังนั้นเนี่ยโอกาสมีเชื้อราเยอะมากนะ และเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราต้องทิ้งพิมพ์นี้ไปค่ะ และสำหรับมือใหม่นะคะ ที่สนใจอยากจะทำวุ้นนะถามว่าเริ่มด้วยพิมพ์ฟองดองก่อนดีไหม สำหรับใจครูนะ ครูอยากให้เริ่มจากพิมพ์สองมิติหรือพิมพ์โหลก่อน อันนี้ก็คือพิมพ์สองมิติหรือพิมพ์โหลนะคะ พิมพ์พวกนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะ ราคาค่อนข้างถูกอย่าง สิบสอง ชิ้นเนี่ยก็ หกสิบ บาทถึง แปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งจริงๆพิมพ์แบบเนี้ย ค่อนข้างง่ายแล้วก็สวยได้ถ้าเราใช้สีเป็นแล้วก็ทำเป็นนะ และเราสามารถเพิ่มมูลค่ามันได้อีกด้วยนะคะ โดยการทำเป็นวุ้นเคลือบแก้วนะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำนะพิมพ์วุ้นแบบเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาขอ เรียนฟรีของครูได้นะคะ พวกนี้สามารถจัดเซตได้สวยเหมือนกันค่ะ ให้เราคืนทุนตรงนี้ก่อน ให้เราฝึกสูตรฝึกกวนวุ้นให้แม่นก่อน แล้วเราถึงจะใช้เป็นพิมพ์ฟองดอง แต่ถ้าอยากทำแล้วจริงๆ ครูแนะนำให้ซื้อแค่ สองถึงห้า อันก็พอค่ะ ในการเริ่มชิ้นงานต่างๆ จะทำให้เราเนี่ยไม่กดดันตัวเองเกินไป และถ้าเราอยากได้พิมพ์ไหน เราก็ค่อยซื้อเพิ่มแค่นั้นเองค่ะ และถ้าใครนะคะสนใจอยากเรียนทำวุ้นแบบเป็นจริงเป็นจังอยากหารายได้เสริมให้ตัวเองนะคะ ครูมีคอร์สที่เรียกว่าเสกวุ้นสวยง่ายๆได้ที่บ้าน คอร์สที่จะทำให้วุ้นของคุณดูสวย เหมือนที่ครูจับมือทำเลยค่ะ และถ้าใครสนใจก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดได้ในหน้าโปรไฟล์ของครูที่อยู่ข้างหน้านะคะ และสำหรับวันนี้ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามไว้ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ